สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับคุณ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวปาแลร์โม่อดีตทีมนักปั้นที่หายสาบสูญ ถ้าพูดถึงปาแลร์โม่เนี่ยคุณนึกถึงนักเตะคนไหนลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะว่าปาแลร์โม่ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่ผลิตแข้งดังมาประดับวงการฟุตบอลมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนี่ กรอสโซ คาวานี่ ดิบาร่า ปาสโตเล่ มิโคลี่และอีกหลากหลายคนหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะนึกถึงเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจนะครับอย่างมาริซิโอ ซัมปารินีที่เขาเนี่ยมาซื้อปาแลร์โม่เมื่อปี 2002 แล้วก็ทำให้ทีมเล็กๆที่อยู่ลีกล่างในเซเรียบีทีมนี้กลายมาเป็นทีมดังนะครับได้เขาเนี่ยได้สร้างเรื่องราวมากมายครับทั้งการซื้อแข้งดังการพาทีมไปเตะบอลยุโรปและก็รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมไปถึง 40 ครั้งในช่วงเวลา 17 ปีที่เขาเป็นเจ้าของทีมนั่นเองนะครับผมอยากฟังเรื่องราวของซัมปารินีกันไหมเดี๋ยวไว้ผมทำให้ฟังนะครับถ้าอยากฟังก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าของทีมที่บ้าระห่ำมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเรามาดูเรื่องราวของปาแลร์โม่กันต่อดีกว่าครับย้อนกลับไปครับในปี 2002 ในที่ซัมปารินีเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมตอนนั้นเนี่ยทีมอยู่ที่เซเรียบีครับแล้วก็ซัมปารินีเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีก็ทำให้ปาแลร์โม่ทีมนี้คว้าแชมป์เซเรียบีได้ในปี 2003-2004 และตอนนั้นครับกุนซือของปาแลร์โม่คือฟรานเชสโก กุยโดลินโค้ชชื่อดังที่เคยคุมทั้งอูดิเนเซ่และก็โบโลญญามา โดยกุยโดลินครับพาปาแลร์โม่เนี่ยคว้าแชมป์เซเรียบีอย่างที่ได้บอกไปครับโดยการเอาชนะลูกได้เสียทางด้านของกายารีนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ไปได้ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีแต้มเท่ากันที่ 83 คะแนนแต่ว่าปาแลร์โม่เนี่ยลูกได้เสียดีกว่าจึงได้เป็นแชมป์ไปและพอได้เลื่อนชั้นขึ้นมาครับปาแลร์โม่ทำการเสริมทัพครับซิโมเน่ บาโรเน่ดึงมาจากปาม่าครับมาริโน กอนซาเลสครับดึงมาจากราซิ่งคลับในอาร์เจนตินาดาวิเด ปอสซาซินีนะครับดึงมาจากอาบิโนเรเฟ่และก็มีการดึงอันเดรียบาซานีจากคีเอโวคริสเตียนซาคาโดมาจากโบโลญญาอาเดรียโนมาจากเกรมิโอนะครับซึ่งได้มาทำการผสมผสานกับแข้งดีๆในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอสโซ คอรินีซารีเบรียนซาและก็ลูกาโทนี่นะครับแล้วก็ปีแรกของปาแลร์โม่เนี่ยสามารถจบที่ 6 ของตารางได้นะครับแล้วก็คว้าโควต้าไปเตะยูฟ่าคัพได้สำเร็จในตอนนั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีผลงานที่ดีครับในช่วง 3 ปีแรกพวกเขาเนี่ยได้ไปยูฟ่าครับและก็มีนักเตะดีๆเข้ามาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นดิเมเคเล่มาคินวาคาราโชโลและก็ในปี 2005-2006 นะครับทางจูเซเป้ปาปาโดปูโลนะครับได้พาทีมเนี่ยจบที่ 5 ซึ่งเขาเนี่ยเกือบพาทีมไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จในปีนั้นครับแต่น่าเสียดายครับที่แต้มเนี่ยไปตามหลังคีเอโวอันดับ 4 เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นและพอปีต่อมาครับ 2007-2008 เนี่ยทีมก็เริ่มมีสตาร์ดังเข้ามามากมายครับมิคโคลี่บาลซาเรติเบชชาโนคาวานี่และก็อามารีแต่ว่าผลงานของทีมเนี่ยมักจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงไปมาและคนที่ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ก็คือมาริซิโอ ซัมปารินีประธานจอมบ้าบินของปาแลร์โมนั่นเองครับ ซัมปารินี่เนี่ยมักจะหัวร้อนเกรี้ยวกราดและถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไล่ออกเลยนะครับจนเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชอยู่บ่อยๆแถมก็ยังชอบด่าโค้ชออกสื่ออยู่บ่อยๆนะครับเพราะโค้ชส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้ามาทำงานกับซัมปารินี่เนี่ยก็อยู่กับซัมปารินี่ไม่ได้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆไม่พอใจก็ไล่ออกถ้ารู้สึกว่าหายโกรธแล้วก็ดึงกลับมาแบบดื้อๆนะครับและจากนั้นเป็นต้นมาครับปาเลโมเนี่ยก็อันดับขึ้นลงอย่างที่บอกไปครับจบที่5บ้างที่8บ้างจนกระทั่งในปี 2011 ถึง 2012 ครับซัมปารินี่เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชถึง 3 คนด้วยกันครับสเตฟานโน ปิโอรีครับเข้ามาคุมต้นฤดูกาลแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นเดวิสแมงยาแล้วก็เป็นบอโตโลมุติเข้ามาคุมทีมจนจบฤดูกาลไปแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีแข้งฝีเท้าดีอย่างยูซิฟ อิลิซิช ฟานโก วอสเกส อาเบล เอนันเดส อีกอร์บูดาน แล้วก็มาซิโม โดนาตินะครับรวมไปถึงมีกัปตันอย่างทางด้านของมิโคลีแต่พวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีในปีนั้นครับจบที่ 16 ของตารางเรียกว่าต้องหนีตายเลยนะครับซึ่งเนี่ยเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าปาเลโมจะนิ่งนอนใจไม่ได้และแล้วฤดูกาลที่สุดตกอับของปาเลโมก็มาถึงครับฤดูกาลนั้นครับปาเลโมเนี่ยเปลี่ยนโค้ชถึง 5 รอบครับแบบชนิดที่ว่างงกันไปตามๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจูเซเป้ ซานิโน่ครับคุมอยู่ดีๆแล้วก็เป็นกาสเปรินีเข้ามาคุมทัพแทนครับจากนั้นครับก็เป็นอาเบโต มาเรซานีมาคุมทัพต่อแล้วก็มาเรซานีออกไปเป็นกาสเปรินีกลับมากาสเปรินีโดนปลดอีกครับแล้วก็เป็นคนแรกครับนั่นคือจูเซเป้ ซานิโนมาคุมทัพแทนเรียกได้ว่าในตอนนะครับในถิ่นสตาดิโอเรนโซบาเบราของปาเลโมนั้นมันงงกาหนมาถอดระทึกกันมากๆทีเดียวครับซึ่งในปีนี้นะครับได้มีดาวรุ่งมา19 ปีคนหนึ่งครับเด็กน้อยหน้าหล่อหน้าใสจากอาร์เจนตินานั้นได้ย้ายมาสู่ปาเลโมเขาคนนั้นคือเปาโล ดีบาล่าครับดีบาล่าเนี่ยได้มาแจ้งเกิดกับปาเลโมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าปาเลโมนั้นต้องจบที่ 18 ของฤดูกาลและต้องตกชั้นลงไปพร้อมกับเซียนาและก็เปสคาร่าแต่พวกเขาเนี่ยก็ตกไปเพียงแค่ปีเดียวเพราะในปี 2013 ถึง 2014 นั้นพวกเขาคว้าแชมป์เซเรียบีจากผลงานอันยอดเยี่ยมของเหล่าแนวรุกของทีมครับ เปาโล ดีบาล่าครับทำไป 5 ประตู อัลเบล เอร์นันเดสทำไป 14 ประตู คาย ลาฟเฟอร์ตี้ทำไป 12 ประตู และก็เบลติครับทำไป 10 ประตู ต้องบอกว่าแนวรุกในตอนนั้นนั้นทำผลงานได้ดี แล้วก็ทำให้ปาเลโมนั้นคว้าแชมป์แล้วก็กลับมาสู่เซเรียอาอีกครั้งครับ และในปี 2014 ถึง 2015 นะครับพวกเขาเนี่ยกลับมาสู่เซเรียอาได้อีกครั้งครับ ลาชินีทำงานคุมต่อจากปีก่อนที่รับงานต่อจากกัตตุโซมา และก็ทำการเสริมทัพครับพอกลับมาขึ้นสู่เซเรียอาครับไม่ว่าจะเป็นการดึงเบลติมาแบบถาวรนะครับผมแล้วก็ดึงอาชาฟราซา อิวาโยโชเชฟโรบินควยซันลูกาลีโกนี่เอเมอร์สันปาเมรีโซแบมบ้าชูอัลซิลวาเรียกว่าพยายามดึงนักเตะเข้ามาเพื่อที่ต้องการอยู่บนเก่าโชเซียให้ได้นานที่สุดครับปีนี้ครับพวกเขาอยู่รอดได้จบที่ 11 ของเก่าโชเซียและแข้งที่โดดเด่นที่สุดคือเปาโล ดิบาล่าครับทำไป 13 ประตูและเป็นดาวซัลโวของทีมและจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของดิบาล่าครับทำให้ในตลาดซัมเมอร์ 2015 เนี่ยยูเวนตุสมาดึงเข้าไปด้วยค่าตัวรวม add-on แล้วที่ 40 ล้านยูโร และพอขายดิบาล่าไปผลงานของปาแลร์โม่ค่อยๆร่วงลง ในปี 2015 ถึง 2016 นะครับแม้ว่าจะมีการดึงอัลเบโต จิราริโนครับกองหน้าวัยเก๋าวัย 33 ปีมาจากกวางโจวเอเวอร์แกรนในลีกจีนแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับถึงแม้ว่าจิราริโนเนี่ยจะยิงไปถึง 10 ประตูแต่ว่าทีมเนี่ยก็ต้องดิ้นรนและก็หนีตายจนเกมสุดท้ายแต่ว่าก็ยังโชคดีครับที่เกมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเอาชนะเฮลลัสเวโรนาไปได้ 3-2 จบที่ 16 ของฤดูกาลและก็รอดตายแบบหวุดหวิดนะครับปาแลร์โม่เนี่ยมีแต้มเหนือคาปิที่ 18 เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแต่เหมือนพวกเขาเนี่ยจะกู่ไม่กลับครับปีที่แล้วเนี่ยก็แย่แล้วครับเกือบตกชั้นพอมาถึงปี 2016 ถึง 2017 ครับทีมเนี่ยเกิดความพินาศอย่างมากครับทางมาริซิโอ ซัมปารินีเปลี่ยนโค้ชถึง 5 รอบแต่ผลงานก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ 16 เกมแรกของปาแลร์โม่เนี่ยชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นพวกเขาจมบ๊วยของลีกและก็ณตอนนั้นเนี่ยทีมกำลังแย่แถมยังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเปาโล บากาชินีครับมาเป็นเจ้าของแทนเมื่อ 6 มีนาคมในปี 2017 นะครับแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ทันแล้วครับเพราะปาแลร์โม่เกินเยียวยาสุดท้ายเนี่ยปาแลร์โม่ต้องตกชั้นลงไปกับเปสคาร่าแล้วก็เอมโปลีจบที่ 19 ของตารางและพอปี 2017 ถึง 2018 นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเป็นโจวานนี่ เชียมมาวามาทำทีมแทนครับและปาแลร์โม่เนี่ยก็เกือบได้เลื่อนชั้นพวกเขาเนี่ยจบที่ 4 ของเซเรียบีในปีนั้นทำให้ได้สิทธิ์ไปเตะรอบเพลย์ออฟแต่ก็น่าเสียดายครับที่รอบชิงในรอบเพลย์ออฟเนี่ยไปแพ้โฟรซิโนเน่ไป 3-2 ในเกมนัดชิงทำให้พลาดโอกาสเลื่อนชั้นอย่างน่าเสียดายและจากวันนั้นผลงานของปาแลร์โม่ก็ดิ่งลงไปจนน่าใจหายครับในปี 2019 นะครับปาแลร์โม่เนี่ยถูกทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือว่า FIGC ออกคำสั่งตัดสินให้ปาแลร์โม่ต้องตกชั้นลงไปสู่เซเรียบีลงไปเล่นในกาโชเซเรียซีและก็ ผิดกฎระเบียบเรื่องของการเงินแต่ไปไปมาๆครับปาแลร์โม่นั้นถูกปรับลงไปถึงเซเรียดีเลยซะด้วยซ้ำนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องลงไปเล่นในเซเรียดีและก็ในปีที่ผ่านมาครับ 2019 ถึง 2020 เนี่ยพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้และตอนนี้กำลังของดาริโอ เมอรี่ประธานสโมสรเนี่ยกำลังพาทีมสู้ศึกในเซเรียซีและก็อยู่ในกลุ่ม C ซึ่งตอนนี้ครับปาแลร์โม่เนี่ยทำแต้มเกาะกลุ่มเพลย์ออฟก็ถือว่าค่อยๆไล่ไต่ระดับขึ้นมาครับต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปาแลร์โม่ผลงานจะเป็นอย่างไรและปาแลร์โม่ทีมนี้จะกลับมาสู่เซเรียอาได้เมื่อไหร่จำทีมนี้ก็ได้ไหมเคยเชียร์ทีมนี้กันหรือเปล่าชอบนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของปาแลร์โม่อดีตทีมนักปั้นที่หายสาบสูญ เรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ